ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เข้านะ เข้าเว็บตามนี้นะ นี่ เข้าตาม URL ตรงเนี้ยที่ครูส่งไปในไลน์อะค่ะ แล้วก็ไปที่ C Sharp มันก็จะเปลี่ยนแบบนี้
เนี่ยค่ะ แหมอาจารย์ อะไร TOT อะไรของอาจารย์
เบเยอร์ค่ะ TOT
ทำไมอ่ะ
มันไม่มี TOT
มันปิดกิจการไปแล้วมั้ง
มันมีแต่ TOA
TOA TOA
แล้วก็เบเยอร์
เจอไหม เจอไหม เออแต่ระวังข้างล่างเขาข้างๆเขาคุยกัน
อันนี้ค่ะ
เออเดี๋ยวอัดวิดีโอสอนเด็กน้อยกัน หรือไม่อัดดีวะ ช่างแม่งมันเนาะ
เอ้า
ส่งไปในไลน์ก็พอแล้ว ไม่ค่อยจะอ่านเนาะตีว่ะ เดี๋ยวอัดวิดีโอสอนเด็กน้อยก่อนนะ อยู่กันได้ ใช่ไหม เดี๋ยวอัดวิดีโอก่อนนะ นานอยู่นะจูพยายามเขียนให้เร็วๆอยู่เนี่ย
อาจารย์คะกล่องนี้ทำอะไร
เอามาใส่ของทุกอย่างมาใส่ตรงนี้ ที่จะเอาไป จะได้ไม่ลืมของไง อัดวิดีโอก่อนนะ
ห้ามพูดเสียงดังใช่ไหม
ฮะ
ห้ามพูดเสียงดังใช่ไหม
เสร็จหมดฮะ อะไรเสร็จ
ห้ามเสียงดังด้วย
เออ ไม่ต้องคุยกัน เนี่ย <laughs> นานอยู่นะครูอัดสอนพวกมันเนี่ย เพราะว่าไม่เคยสอนมันเคยสอนที่หนึ่งคราวที่แล้ว เขียนโปรแกรม แล้วมันก็ไม่ค่อยอยู่กัน ปล่อยมันเนาะ
ก็เอาเน็ตไปให้อาจารย์ส้ม
อ่ะ โอเค เดี๋ยวสตาร์ทก่อนนะ
แกจะได้สอนอันนี้ไง
เฮ้ย สตาร์ทแล้วเว้ย มีเสียงแทรกก็ไม่เป็นไร
ใส่เองก็ได้
ฮัลโหล อ่ะ เดี๋ยวเข้าเว็บตามนี้นะ
ใส่เลยของแก
นี่ เลือกอันนี้
ไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
อ่ะ C sharp เนี่ย เลือกตรงนี้ว่า C sharp นะคะ ปึ๊บ แล้วเวลาเราพิมพ์เนี่ย ลองกด run ดู มันจะติด เห็นปะ เราให้แทนคำว่า hello ใส่ชื่อตัวเอง ขอเป็นภาษาอังกฤษนะ
ไปหนู
แล้วก็ลองค่อยๆรันเรื่อยๆ แต่ระวังเน็ตมันจะหลุดนะ เราต้องแบบ ก็เราก็ลาก enter มันลงมา ลาก enter ลงมา เราจะเห็นว่าในหนังสือเขียนเยอะ แต่ให้เราอะดูแค่ตรงส่วนตรงกลางๆพอ อย่าไปพิมพ์ทุกอย่างตรง static void area เนี่ยอันนี้จะเป็นคอมเมนต์อย่างที่สอนไปครั้งที่แล้วนะ อ่ะ เราก็ใส่ไปเลย ตอนแรกก็ประกาศตัวชื่อตัวแปรก่อน int เฮ้ย พิมพ์แป๊บเดียวเองอะทั้งสั่งสองงานแล้วเนี่ย Y จบ rectangle rectangle แปลว่า พื้นที่สี่เหลี่ยม rectangle area อย่าเขียนผิดนะ เดี๋ยวทำสองอัน เอาอันนี้ให้รอดก่อน ถ้าอันนี้ไม่รอดก็ไม่เป็นไร แล้วก็คอนโซลเพื่อแสดงผลออกทางหน้าจอ ขอเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ คอน C กด C ปุ๊บ กด Enter ปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บ มันจะขึ้นมา เราก็เลือกเลย write ก็คือว่า W คือพิมพ์เข้าไป W R I T E ต้องพิมพ์ถูกนะ เวลาเปิดแล้วก็ต้องรีบปิด ใส่ให้มันตรง อันนี้ก็พิมพ์ตามหนังสือเลยอะค่ะ เราไม่ได้พิมพ์ทั้งหมด ใส่ชื่อตัวเองนะ console write แล้วก็ please ให้แสดงผลคำว่า p please p l ต้องทำนะ ถ้าไม่ทำนี่ถือว่า เทคขาด E N อันนี้แสดงผลออกมาทางหน้าจอนะคะ ว่าให้ขึ้นคำนี้ตัวสี A R S E Console read line ผิดที่ Console read line ระวังวงเล็บเปิดปิดด้วยนะ แล้วก็ write อันนี้ console dot write ก็ piece p l a c e piece piece length ก็คือใส่ข้อมูลความยาวไป สูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไร กว้างคูณยาว อ่ะ เมื่อกี้เอา เติมวงเล็บมา ตัด Ctrl X ตัดมันก็ได้ ระวังข้างล่าง Ctrl V เมื่อกี้พิมพ์ผิดที่ดูในหนังสือเป็นหลักนะ แล้วก็เราต้องรับข้อมูลกว้างใช่ไหมในกว้างข้อมูลยาวเท่ากับ ประเภทเป็นข้อความเป็นเพศ int dot per p เดิมเปิดนะ แล้วก็วงเล็บเปิดปิด เอ้ย console read line บางทีมันระวังมันเลื่อนไป console read line ไป กว้างความยาว แล้วก็เราเอาข้อมูล พอได้ความกว้างความยาวแล้วเราเอา2ตัวนี้มาคูณกัน เท่ากับ y ตัวเล็กก็ส่วนตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่นะ y คูณกับ length พอทำเป็นแล้วเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดนะ พอคูณเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องแสดงผลออกหน้าจอ W console write line write line กับ write ต่างกัน อันนี้พิมพ์แล้ว enter เขาก่อนก็หยุดกันเยอะ เนี่ยมันจะเลื่อนบางทีมันเลื่อนไปเองดูดีๆ rectangle อันนี้ปีกกานะศูนย์ ก็คือว่ามันเป็นรูปแบบการแสดงผล อันนี้ใส่ตัวแปรยัดเข้าไปในศูนย์ตัวแปรชื่อ rectangle area ที่มันตรงกับตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงกับตรงนี้ รันให้ผ่านนะเคยเขียนโปรแกรมกันแล้ว console.read key console.read พอเสร็จแล้วรันดูซิผ่านไหม รัน มันจะปรากฏอยู่ข้างล่าง ถ้านี้แสดงว่ารันไม่ผ่าน บอกว่า error เห็นไหม error เราก็ดูว่า error อะไร เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เนี่ย มันบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ เท่ากับหรือเป็นจุดหรือเป็นอะไร อ๋อคุณลืมใส่ลูกน้ำตรงนี้ ลองรันดิ อ๋อมีจุดหนึ่งอีกแล้ว name rectangle area ปิดตรงไหน เขาบอกว่า20 25ค่อยๆไล่ดูทีละจุดแล้วกันหาจุดนี้ไม่เจอ นี่ก็ครูขอไล่ดูทีละจุดก่อนนะ เป็นที่อะไร อันนี้มันบอกว่าในข้อมูลเนี้ยเขาบอกว่าบรรทัดตัวแปรตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะ never use แปลว่ายังไม่เคยใช้ แต่ว่าอันเนี้ยเริ่มสองบรรทัดเนี้ย miscellaneous แต่ miscellaneous ลงมาเนี่ยเริ่มแล้ว ดังนั้นเราค่อยๆดูทีละตัวอ่ะงั้นครูลอง นี่ไงผมชอบมีปัญหา ต้อง stop ก่อนนะคะ ถึงค่อย run ต่อ เนี่ยเวลาเขียนโค้ดอันนี้ทำให้ผ่านนะ ผมไม่ต้องดูทุกคนนะมะอดทนไว้ อ่ะ run enter เดี๋ยวน่าจะผิดในตรงนี้ ไม่ได้ ติดอะไรก็ไม่รู้ สอง อ่ะ ต้อง enter แล้วลง อ่ะ หายแหละ สาม แต่ตอนนี้คือยังไม่เสร็จเพราะว่าไล่รันลงมาก่อน